MONALIZ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
แม่เข้าครัว
EP ที่ 2 และเมนูที่เราจะมาทำกันในวันนี้เป็นเมนูไก่ย่างจากหม้อทอดไร้น้ำมันทานคู่กับส้มตำปูปลาร้าแซ่บๆนัวๆเลย เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ใส่น้ำตาล เกลือ น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว รสดี จากนั้นนะคะเราก็จะคนส่วนผสมให้เข้ากัน สามารถปรับเปลี่ยนสูตรกันได้นะคะ ถ้าเกิดว่าอยากจะเปลี่ยนจากซีอิ๊วขาวเป็นน้ำปลาก็ได้ แต่ว่าที่สำคัญจะต้องระวังเรื่องน้ำตาลด้วย เพราะว่าอาจจะทำให้ไก่ไหม้ได้นะคะ พอหมักเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ปิดฝาและนำเข้าตู้เย็นช่องธรรมดาเป็นเวลาครึ่งชั่วโมง แต่เคล็ดลับก็คือเอาไปแช่ไว้ประมาณ1คืน จะทำให้ซอสเข้าเนื้อได้ดียิ่งขึ้น พอเราหมักไก่เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเอาน้องไปทอดกัน โดยเราจะเอาด้านที่มีหนังเนี่ยวางไว้ด้านบน เพื่อจะทำให้หนังไก่กรอบและเนื้อนุ่ม และที่สำคัญอย่าวางไก่ติดกัน เพราะไม่งั้นจะทำให้ไก่ไม่สุก แต่ถ้าเกิดว่าใครใช้เป็นน่องไก่เนี่ยก็แนะนำว่าให้ใช้ไฟ 200 องศาเป็นเวลาแค่ 20 นาทีก็พอนะคะ อันนี้เราใช้สะโพกอาจจะต้องใช้เวลานานนิดนึง เพราะว่าเขามีเนื้อเยอะเนาะ เราจะใช้ไฟ 200 องศาเป็นเวลา 22 นาที หรือถ้าใครไม่มั่นใจเนี่ยก็ลองปรับเป็นสัก 20 นาทีก่อนก็ได้ค่ะ แล้วถ้าเปิดมาดูแล้วมันดูยังไม่สุกก็ต่ออีกสักประมาณ 3-4 นาทีนะคะ ในระหว่างที่เรารอไก่ย่างของเราเนี่ย เราก็จะมาทำส้มตำปูปลาร้ากัน ถ้าใครที่ชอบทานส้มตำปูปลาร้าเนี่ยก็สามารถทำตามได้เลย แต่ถ้าใครที่ไม่ชอบอาจจะทำเป็นตำไทยแทน ทานคู่กับข้าวเหนียวร้อนๆ บอกเลยว่าเมนูนี้เด็ดมากๆเลยค่ะ เราไม่ต้องออกไปทานไก่ย่างข้างนอกเลย เราสามารถทำเองได้ง่ายๆที่บ้านจากหม้อทอดไร้น้ำมัน ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับไก่ย่างแล้วก็ส้มตำของเรา บอกเลยว่าน่าทานมากๆ แล้วถ้าเกิดว่าใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้กับเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ